นี่ครับ หายอะไรครับแม่นี่ ตัวนี้ท้องวะครับ
ตัวนี้ท้องได้4 เดือนนะคะ
ท้อง 4 เดือน
ตัวเขาเป็นลูกCY096นะคะแม่นี้ แล้วก็ ท้องKf31นะคะได้4 เดือนแล้วอัลตราซาวด์แล้วเรียบร้อยนะคะ ประกันท้องประกันตำหนิให้นะคะ ตัวนี้งามใหญ่แห้งค่ะถ่ายวัดได้152เลยนะคะ
152นี่ผมว่าบวกครับ52น่าจะมีบวกครับ ไงเงานะครับ
หางหัวก็งาม
มันหางพัวโอ้ย
นุ่มก็งามค่ะ
ว่าสูงครับแต่ว่าหางนี่ลากขี้ดินเลยนะครับ
เบิ่งเพิ่นยืนอยู่ข้างหน้ามันขวม
เม็ดสี มันคนกับงัวครับเทียบใส่กัน โอ้เงากับเงานะครับพี่น้องมันแข้งขายืนคอตั้งๆเลยนะครับมันเสะดือ มันหัวนมครับ
สีแดงจับเลยนะคะแดดจัดเลยขนาดแดดจ้าๆนะคะ
หัวนม หัวนมงามๆเลยนะครับ เพียงคอ
ผู้ใดอยากได้งัวใส่ไงเป็นแม่บอกนะคะคาบ่ทันหัวเสียนเด้อพี่น้องตัวนี้นะคะ
เพิ่นเปิดบ่ฮอดแสนนะพี่น้อง
ค่ะ
เมืองความลึกความยาวครับเมืองของแม่นี่
ปกติใส่ใหญ่นะคะ หัวโลนนะคะ
ตรวจท้องอุลตราซาวด์ให้เรียบร้อยนะครับแม่นี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
วันนี้แม่นี่เปิดไว้97,000นะคะต่อรองได้อีกนะคะ
97,000 บาทนะครับแม่นี่ต่อรองได้นี่
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะคะตัวนี้
บอกห้างบอกแล้วก็ห้างยืนไส้บ่เนี่ยเอา โอ้มากล่องเตี๋ยวแม่นี่ เอา
แดงจัดๆ
ผู้ใดมักสีเข้มๆนะครับ
เอาไป
เมืองแข้งขาเมืองการยืน
แข้งขาใหญ่ สีแดงจัดนะคะเป็น
มันย้อนแสง
แม่บอกแม่พันธุ์นะคะตัวนี้
โอ้สีสดดีครับแม่นี่
ตัวนี้ทองสองนะคะผลงานตัวแรกของเขาลูกกับสีแดงจัดเลยนะคะตัวนี้
มึง บดครบเครื่องนะครับ โอ้อีกต่างหากนะครับ
เชื่องเชื่องๆนะคะ
เอาโอ้ให้เทียบใส่คน <laughs> คนเตี้ยไปเลย เอาผู้ใดมากก็สอบถามเพิ่นมาได้ครับผม
ค่ะ 0612322371 นะคะ โทรมาได้นะคะ อยากมาเบิ่งตัวจริงก็โทรมาถามพิกัดได้ค่ะ หรือว่า add ไลน์เบอร์นี้ได้ค่ะ
พิกัดคอกอยู่ไสเนี่ยครับ
บ้านหนองกุงเผือกตำบลลำหนองแสนอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะต้นรักฟาร์มนะคะ
ผู้ใดมักผู้ใด สนใจก็สอบถามหรือว่าเขาว่าเมืองตัวจริงก็ได้ครับง่ายอีหลีครับรับประกันเลยแม่นี่ ผมว่านี่หาตัวจับยากนะครับแม่นี่